นี่ครับสภาพครับ มี Speakon นะครับ ตู้ละสองตัวนะฮะ ตัวนี้มีหูจับข้างนะครับ จับบนล่าง ตัวนี้จะมีเบ้าเสียบ ลำโพง หูจับจะเป็นซ้ายขวานะ จับไม้ซ้ายขวา นี่ครับ ตามสภาพเลยครับ นี่ตู้นะครับ เหลือสามใบฮะ อันนี้อีกหนึ่งตู้ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ มีฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้เขาใส่ขอบเหล็กมาด้วยนะครับ ขอบขอบข้างนะครับ อีกใบหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีขอบนะฮะ เอาเข้าออกนะฮะ อีกใบหนึ่งฮะ ก็นี่ครับ มีขอบมาหนึ่งข้าง สองข้างฮะ ตัวนี้มีขอบ ขอบเหล็กนะฮะ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ครับผม สอบถามได้ครับ